สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะในช่วงรอบเย็นนะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับแผงจรในช่วงเย็นนี้นะครับนะพระหนึ่งชุดแบบเล่นรัวๆไปเลยพี่นะครับรวมถึงกลางวันเลยนะครับแล้วเล่นยาวไปเลยพี่นะครับจับคู่เหมือนกันครับพี่นะครับองค์เดียวสองร้อยจับคู่สามร้อยนะครับราคาเดียวกันนะครับนะกับช่วงกลางวันนะครับวันนี้เราจัดให้แบบยาวๆไปเลยพี่นะครับนะมันจะได้แบบว่าเขาจะได้สนุกสนานกันเลยนะทีเดียวไปเลยพี่นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันพี่เพื่อเป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รายการแรก รายการแรกนะพี่นะเป็นพ่อขาย นะครับองค์นี้เป็นพ่อขายครับพี่นะครับดูเนื้อเดี๋ยว นะครับพี่พี่ดูเนื้อเดี๋ยวนะพ่อท่านขายนะอันนี้เป็นสอขอหนึ่ง นะครับพ่อขายสอขอหนึ่ง ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติดูร่องรอยในการกดนะ เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็เหรียญหล่อ เออเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่เนี่ยเหรียญหล่อโบราณนี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเหรียญหล่อเนื้อแบบเนื้อจัดจ้านอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญหล่อแบบธรรมดาทั่วไปพี่นะครับแล้วพระทรงนี้การหล่อแบบเนี้ยพี่นะครับหาที่ไหนได้อ่ะนะครับเป็นพระสามองค์แล้วเหมือนมี มีอะไรด้านล่างพี่มีวิวธรรมชาติอะไรเงี้ยนะนะเป็นพระยืนสามองค์หล่อโบราณเป็นเหรียญจอบนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเทวรูปนะครับองค์นี้เป็นเทวรูปลพบุรีนะครับพี่พี่จ๋าเทวรูปลพบุรีเนื้อสวย เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะครับเทวรูปลพบุรีนะ เอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยเทวรูปเทวรูปแล้วพ่อปานนะครับองค์นี้จะเป็นพ่อปานอ่าไก่เก่านะไก่เก่าไก่เดิมไก่ธรรมชาติพี่ดูดินะครับนะไก่โบราณจับคู่สองร้อยคู่ละสามร้อยผมว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มนะ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะเป็นราคาที่สุดคุ้มจริงพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็เตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่เนี่ยเตารีดพี่นะเนื้อเนื้อออกเนื้อแร่นะฮะเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อออกเนื้อแร่นะ เนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะเนื้อธรรมชาติเนื้อเดิมเห็นไหมนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับทางเราจัดให้ครับพี่ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆเลยเป็นของเอ่อเป็นพระนารายณ์ในพี่นะเออเป็นพระนารายณ์ครับพี่นะครับน่าจะขึ้นกรูเดียวกับพระหูยานนะเพราะว่าเนื้อสไตล์เนื้อเนื้อเนื้อเดียวกันเลยแต่เป็นเนื้อโซนเดียวกันเลย แล้วพระได้สวยพระได้ธรรมชาตินะครับพี่พี่พระเขาได้สวยพระพระเขาได้ธรรมชาติสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็แม่นางกวัก นะครับพี่พี่แม่นางกวักนี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าดีดูแม่นางกวักนี่พี่นะดูเนื้อดูเอ่อก้อนมวลสารนะครับพี่พี่อ่าดูเนื้อดูก้อนมวลสาร นะครับดูดิ เนี่ยเป็นไงนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นตัวยันนะครับด้านหลังจะเป็นตัวยันนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับพี่พี่สองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดง นะครับหลวงพ่อแดงหรือหลวงพ่อพิบูลนะครับก็จะเป็นเหรียญยันในพี่นะเหรียญคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อลุ่งอ่ะนะครับเหรียญยันนะพี่นะเหรียญคล้ายเหรียญหลวงพ่อลุ่งอ่ะเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พ่อท่านคล้ายพ่อท่านคล้ายนะพี่นะนะพ่อท่านคล้ายออกวัดอันนี้อ่าพ่อท่านคล้ายออกวัด ย่านปรางนะครับเอานี่ออกวัดย่านปรางนะครับพ่อท่านคล้ายนะ วัดย่านปราง นะครับองค์นี้สวยเดิมและธรรมชาติเห็นไหมพ่อท่านขายย่านปรางเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญนี้เนื้อแดงดีจังเลยพี่เหรียญดูง่ายสบายตานะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะ นะครับเหรียญดูง่ายสบายตานะครับ โอ้ยเราต้องจัดแล้วเจออย่างนี้ไม่จัดก็ไม่ได้นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อ่าสำหรับองค์นี้นะครับเป็น จริงๆเลยเป็นเป็นของหลวงปู่ทิมเสกนะนะครับเป็นสมเด็จวัดใต้ นะครับปีหนึ่งห้าปู่ทิมเสกนะครับ อืมหลวงปู่ทิมปลุกเสกสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทผมว่าเป็นราคาที่กำลังน่ารักอะนะครับเออน่ารักแล้วสามารถใช้พุทธคุณได้นะครับราคาเบาๆพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดใหญ่บางปรากฏในพี่น้ำหลวงพ่อบุตรนะครับหลวงพ่อบุตรนี้ออกปีเอ่อปีหนึ่งสอง แล้วหลวงพ่อบุตรนวินาวัดใหญ่บางปรากฏออกปีหนึ่งสองเอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่แนวหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐ เนี่ย อ้าวหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เนี่ยเหรียญหลวงพ่อแดง โอ้โหพี่เอ้ยนะพระป่าชัดๆเห็นไหมแนวพระป่าชัดๆสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่วัดเงินคลองเตย นะครับพี่พี่จ๋าวัดเงินเนื้อสวยมาก เนื้อพี่พี่วัดเงินไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่นะเนื้อสวยมากพี่ดูเนื้อวัดเงินเด้ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับวัดเงินนะนะวัดเกตเลยพี่ต่อเนื่องเลยวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะพี่นะอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะพี่นะอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับเนื้อเขาเรียกเนื้อกล้วยหอมนะครับเนื้อหนึ่งนุ่มดูง่ายดีพี่นะครับนะรอยปูตารอยหนอนทุกร่องรอยมีครบ แนวพี่พี่ทุกร่องรอยนะมีครบ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับเออองค์นี้เลยต่อเนื่องเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายเนื้อสวยจริง เห็นไหมพี่นะครับเนื้อสวยจริงบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย เนี่ย แนวเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะเป็นพิมพ์เส้นด้าย แนวสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะอ่าสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่นะบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่พี่ลีลาเม็ดขนุนนะครับเม็ดนี้เม็ดเดิมเม็ดสวยเม็ดธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะนะครับสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เนี่ยพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหม นี่พี่ดูคาบได้เลย คาบสวยคาบเดิมคาบความเก่าและคาบความเป็นธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินแนวนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา แนวรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สองร้อยคู่ละสามร้อยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะแล้วก็พระองค์นี้พี่นะพระองค์นี้จะเป็นพระพิมพ์รัศมีนะ เป็นพระพิมพ์รัศมีซึ่งมีความเก่าครับพี่เป็นเนื้อผงออกผงน้ำมัน จะเป็นหลวงพ่อกวย หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือเปล่า สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระองค์นี้พี่นะองค์นี้จะขึ้นมาเป็น คล้ายๆพระพุทธชินราชอะคล้ายๆหลวงพ่อหมุนของสิบสองนะนะรูปทรงรูปแบบคล้ายๆกัน นะคล้ายๆหลวงพ่อหมุนของสิบสองด้านหลังเป็นภาษาอะไรอะ เป็นลายเซ็น นะครับด้านหลังเป็นคล้ายๆลายเซ็นอะ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้เลยพี่ นี่ดูเนื้อดิ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม เนี่ยอันนี้หลวงพ่ออ่ำนะ นี่ครับพี่นะหลวงพ่ออ่ำ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะพี่นะหลวงพ่ออ่ำ แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้เนื้อสวยในที่น้ำนะเป็นพระชัย องค์นี้เนื้อสวยเนื้อเดิมครับพี่เนี่ยครับพี่พี่จ๋านี่เนื้อสวยเนื้อเดิมเลยนะพี่นะเป็นพระชัยเนื้อออกสำริด น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระชัยนะ พระชัยแล้วก็องค์นี้นะพี่นะหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเนี่ยพี่ ก้นกึงก้นเดิมก้นธรรมชาติพี่นะหลวงพ่อโสธร สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโสธรแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นจริงๆเลยอาจจะเป็นพระสายใต้หรือเปล่าที่มีช่อมีเดือยนะครับหรือจะเป็นทางสายหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่แนวร่องรอยหล่อเหี่ยวย่นอะไรประมาณนี้นะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เลยนะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ด นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่ เนี่ยดูเนื้อเดี๋ยวดูกระแสเนื้อเดี๋ยวเห็นไหมเนื้อสวยเนื้อเหลืองเนื้อดีเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็คูสลอด นะครับพี่นะหลวงพ่อปานคูสลอด คูสลอดเอาสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับพ่อปานคูสลอดนะ สองร้อยคู่ละสามร้อย อ่าองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นนางแนวพี่นะนางพิมพ์สังกติ เป็นนางพิมพ์ที่แบบต้องใช้ว่าเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะนะอยู่ในกรอบแต่เลยโคตรเก่าเลยพี่ดูดิ สองร้อยคู่ละสามร้อยผมว่าเป็นราคาที่ที่คุ้มนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นของหลวงปู่เมฆ เนี่ยหลวงปู่เมฆครับพี่วัดลำกระดาน แนวหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อปิดตาพระเพียบ ตะไบเดิม ปิดตาพระเพียบตะไบเดิมสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับปิดตาพระเพียบตะไบเดิมแล้วก็นี่เลย องค์นี้เลยพี่นะปิดตาพังพการนะครับพี่พี่จ๋าปิดตาพังพการ นะพัทลุงก็พี่ปีสี่เก้าโอ้โหดูดิเห็นไหมสวยพี่แนววันนี้เป็นยาเขียวสวยเดิมธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเอ่อองค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอม วัดดอนปีหนึ่งสอง นะครับวัดดอนเยหอมครับพี่ปีหนึ่งสอง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่แข้งหมอน นะครับพี่พี่จ๋าแข้งหมอนสวยเดิมธรรมชาติ เนี่ยแข้งหมอนนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธร นะองค์นี้จะเป็นสองหน้า เนี่ยนะครับดูเม็ดเนี่ยนี่เม็ดด้านบนเนี่ยหลวงพ่อโสธร เห็นไหมหลวงพ่อโสธรพี่นะ เก่าเดิมและธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระเปิม นะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้เป็นพระเปิม นะครับ นี่องค์นี้ไม่ใช่รายการสุดท้ายของเรานะพี่นะนะครับอันนี้จะเป็นรายการอีกหนึ่งรายการนะพี่นะนะครับของพระเปิมนะพี่นะนะครับโหเนื้อสวยมากครับพี่นะครับนะเนื้อสวยจริงๆจับคู่ได้เลยพี่นะครับนะถ้าพี่ท่านใดที่สนใจองค์นี้นะพี่นะนะฮะจัดได้จัดไปนะพี่นะนะครับในราคาที่แบบเบามากนะครับพี่พี่ในราคาที่แบบเบามากนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อ๋อเนี่ยพี่นี่ครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อแฉ่งไหม ผงน้ำมันนะผมว่าน่าจะเป็นเอ่อพวกพิมพ์นักสัตว์นะพี่นะนะเป็นมีขี่เอ่อหลายขี่นะนะครับนะก็น่าจะเป็นของหลวงพ่อแฉ่งบางผังครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อผงน้ำมันครับพี่นะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่ต้องใช้คำว่าเขย่าใจในในช่วงแอบมาของเรานะเขย่าใจในช่วงแอบมาของเรานะครับเราก็องค์นี้ครับพี่จอบเล็กหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับอันนี้เป็นจอบเล็กนะพี่นะสองสี่เจ็ดแปดพี่นะแค่ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าพระเราเก่าจริงนะครับพี่จ๋าพระเราเก่าจริงสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเนียมครับพี่นะครับประธานเล็กนะพี่นะหลวงพ่อเนียมวัดน้อย โอ้โหพี่เอ้ยแล้วไม่ว่าจะเป็นไขเป็นธรรมชาตินะพี่นะเป็นคราบความเก่า สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าไขธรรมชาติแรกภาพความเก่านะครับองค์นี้พี่นะตะกั่วเก่าปึ๊กเลยนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะพระปิตาองค์นี้จะเป็นต้องขออนุญาตใช้คำว่าเขาปิดทองมาในพี่นะปิดทองมาเดิมๆเลยพี่เนื้อผงคุกรัก ปิดทองเดิมและเป็นเนื้อผงคุกรักครับพี่ โอ้โหคุกมาอย่างสวยอย่างเดิมอย่างธรรมชาติเลยอ่ะ เนี่ย เอออย่างสวยอย่างเดิมอย่างธรรมชาติเลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสายชลบุรีจ๋านะครับนะแขนบวงบวงแบบนี้สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นอาแปะโรงสีนะครับพี่พี่จ๋าเป็นอาแปะโรงสีครับพี่นะครับแปะโรงสีเอ่ออันนี้ต้องใช้คำว่าเป็นปีปีอะไรเนี่ย ปีอะไรวะเนี่ย นะปีอะไรวะเนี่ยพี่ตรงนี้นะโอ้ปีสองสองหรือปีอะไรเนี่ยปีสองสามหรือปีอะไรครับพี่นะครับแนวเขาจะมีปีพศบอกอยู่นะอาแปะโรงสีนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ข้าวต้มมัด แนวปูดีบ้านยางนะครับปูดีบ้านยางพิมพ์ข้าวต้มมัดนะครับนะมัดสวยมัดเดิมมัดธรรมชาตินะพี่นะพิมพ์ข้าวต้มมัด เอาสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับพี่พี่สองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็หลวงพ่อโสธร นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรนะครับองค์นี้จะเป็นปีสามศูนย์นะครับเป็นปีสามศูนย์นะพี่นะก็สีทองเดิมนะพี่นะอ่าสีทองเดิมๆสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับพี่พี่สองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เก่านะพี่นะอ่าองค์นี้เก่าดูเนื้อเลยเห็นไหมนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับพิมพ์ทรง ความแห้งความแกร่งและความเก่า สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนี่พี่นะวัดปากทะเล สองร้อยคู่ละสามร้อยนะวัดปากทะเลพิมพ์ปั้นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับราคาก็เบาๆนะพี่นะเบาๆแบบเร้าใจนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของ เอ่อจริงๆองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะพี่นะร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับคราบเหือคราบใครที่ติดตามซอกลึกๆนะครับเนื้อออกสไตล์เหลืองอมเขียว นะครับพี่ๆเนื้อออกสไตล์เหลืองอมเขียวนะพี่นะนะครับแล้วเนื้อเดิมเนื้อดีจังเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย คือไม่ใช่พระทั่วไปอ่ะนะครับพี่จ๋าไม่ใช่พระทั่วไปอ่ะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับพี่จ๋าเออเหรียญรูปไข่ครับพี่สองสี่เจ็ดแปด นี่เหรียญรูปไข่นะพี่นะของหลวงพ่อไป เห็นไหมพระธรรมชาติพระสวยพระเดิมพี่ข้าวขี้เบ้าเดิมๆเนี่ยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อทานะพี่นะพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับพี่พี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ โอ้โหพี่อันนี้ต้องใช้คำว่า สวยงามตามท้องเรื่องพี่นะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เอาเบาๆนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหม นะครับพี่พี่บางขุนพรหมกรุเก่า สวยจริง เห็นไหมบางขุนพรหมกรุเก่านะครับองค์นี้ขออนุญาตใช้ว่าสวยจริงครับพี่นะครับบางขุนพรหมนะคราบเดิมๆเห็นไหมดูคราบดูธรรมชาติได้แนวพี่พี่จ๋าดูคราบและดูธรรมชาติได้สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่สามร้อยพระวิเชียรโมลีพี่ นะครับนะพระวิเชียรโมลีในพี่ดานับดูดิ โอ้โหพี่เอ้ยนับดูเนื้อดินะเม็ดผดเม็ดเดือด เห็นไหมสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อวิเชียรโมลีนะสองร้อยคู่ละสามร้อยหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สำหรับหลวงพ่อเงินนะพี่นะนะครับก็จะหล่อฐานไม่เต็มนะพี่นะเนื้อขึ้นเกล็ดก็ดีนะครับหล่อฐานไม่เต็มเนื้อขึ้นเกล็ดก็ดีแล้วเนื้อเขาสวย นี่ครับไม่เต็มนะพี่นะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือทดแทนก็ได้พี่พุทธคุณยังคงเดิมสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นหนุมานครองเมืองหรือเป็นพิมพ์พระราหูนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะด้วยความสวยได้ความงาม แนวพี่จ๋าได้ความสวยและได้ความงามพี่ดูพิมพ์เลย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซุ้มอรัญยิกหรือเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มอะไรพี่นะครับเป็นพิมพ์ที่ต้องใช้คำว่านะครับนะเป็นเนื้อดินเก่า เนี่ย โหนี่เนื้อดินเก่ามากนะไม่ใช่เก่าธรรมดาที่เก่าเก่าพี่ดูเนื้อดินเลย คือมันได้ความงามได้ความสวยและได้ความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะ ได้ความงามได้ความสวยและได้ความเป็นธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อพรหม องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วพี่นะครับเป็นเตารีดหลังยันนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เตารีดหลังยันนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค วัดช่องแคเนื้อโคตรสวยเลยนะครับเออเนื้อสวยจริง เนื้อสวยเนื้อธรรมชาตินะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็หลวงปู่เอี่ยม แนวพี่หยาปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง เห็นไหมหลวงปู่เอี่ยม นะครับพี่พี่หยาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับต่อโค้ดเดิมพี่นะหน้าตาคมชั้นลึกสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ไกเซอร์ จริงๆมวลสารก็แบบเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมนะครับสมเด็จไกเซอร์นะ นะครับมวลสารมาเป็นเม็ดด้านหลังจะเป็นรูปชฎา นะครับมวลสารมาเป็นเม็ดแบะด้านหลังจะเป็นรูปชฎานะครับสวยเดิมธรรมชาติ เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นของ เนี่ยพี่พ่อโตวัดบ้านเชียน ในพิดาหลวงพ่อโตครับพี่วัดบ้านเชียนนะ แต่จริงๆก็ก็ได้ได้ได้เก่าดีผมชื่นชอบเขาอยู่แล้วพี่นะแล้วอุดเดิมด้วยนะครับได้เก่าและอุดเดิม เนี่ย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแม่นางกวัก อันนี้น่าจะเป็นงอแกะนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อ อันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนี่พี่นะงอแกะแม่นางกวักสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแม่นางกวัก องค์นี้ครับพี่ นี่องค์นี้จะเป็นพระท่ามะปาง เนื้อชินซึ่งอยู่ในในกรอบ นะครับนะอ่าซึ่งอยู่ในกรอบครับพี่นะครับเขากรอบเก่ากรอบเดิมแล้วพี่ท่ามะปางเนื้อชินสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อพรหม เข่ากว้างหลังเรียบนะครับพี่พี่หลวงพ่อพรหมนะ เข่ากว้างหลังเรียบนะครับพี่พี่โอ้โหแล้วดูเนื้อเนี่ย เดี๋ยวเราดูเนื้อเนี่ยนะเข่ากว้างหลังเรียบนะ โอ้โหไงเนื้อนี่ไม่ธรรมดานะนะครับเข่ากว้างหลังเรียบ เอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเข่ากว้างหลังเรียบนะสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ทิมครับพี่เจริญพรบน นะครับหลวงปู่ทิมเจริญพรบนครับพี่นะครับหลวงปู่ทิมอันนี้สวย เหรียญอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อย แล้วก็องค์นี้พี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยม ซึ่งอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับนะพี่พี่จ๋าคือคำว่าอยู่ในเลี่ยมวินเทจคือเขาเลี่ยมน้ำตาลเก่ามาทางเราไม่ได้ระเบิดกรอบออกนะครับยังพอส่องเห็นทางเราก็จะจัดให้ นะครับถ้ายังพอส่องเห็นนะทางเราจะจัดให้อย่างเดิมในวินาเออเดิมๆเลย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหนองหลวงฐานสูง นะครับหลวงพ่อเดิมนะ หนองหลวงฐานสูงตะไบเดิมพี่ นี่ดูตะไบเนี่ยนะครับตะไบเดิมเลยเนี่ยนะครับหนองหลวงฐานสูง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นอุปคุตครับพี่นะครับพี่พี่เคยเจอไหมอุปคุตหลวงพ่อเงินอะในพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินถือบัวนะครับไม่เคยเจอนะ ทั่วไปก็ไม่มีให้เราได้เห็น ไหนพี่จ๋าทั่วไปก็ไม่มีให้เราได้เห็น โอ้โหธรรมชาติเลยอะดูดิ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับพระร่วงชีโบสุโขทัยนะครับด้วยความเก่านะครับเป็นนะของเนื้อชิน นะครับพระร่วงชีโบสุโขทัยครับพี่ เนี่ยองค์นี้สวยนะนะครับชีโบสุโขทัยนะครับไม่ใช่พระธรรมดาพี่นะครับธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วพี่เราเราชื่นชอบพระที่มีความเก่าพระที่ลงกุจริงนะครับไม่ได้มาแอบอิงนิยายนะครับอ่าพระที่ลงกุจริงไม่มีมาแอบอิงนิยายครับพี่ ด้วยความสวยด้วยความงามนะครับพี่จ๋าด้วยความสวยและด้วยความงามสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่อิ่ม องค์นี้จะเป็นอุปคุตบัวแหลมนะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับพระดูง่ายนะครับและได้เดิมอยู่ในกรอบด้วย นะครับพระดูง่ายพระได้เดิมนะพี่นะพระอยู่ในกรอบด้วยนะครับองค์นี้เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระดูง่ายพี่ดูดีดูกิ่งนี่ดูการประสานกิ่งเนี่ยโอ้โหพี่ราคาสองร้อยคู่ละสามร้อย อ่าองค์นี้พี่ องค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอนี้เอ่อเนื้อเขาสวยนะครับเนื้อเขาแบบลาดำขึ้นเลย นะครับพี่พี่จ๋าลาดำขึ้นเลยนะครับด้วยความสวยด้วยความสง่างาม สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนขี่หงพายนะครับเขาลงเคลือบไว้ในพี่จ๋าลงเคลือบเพื่อรักษาพื้นผิวพาไว้ สวยธรรมชาติ นะครับรายจานเห็นไหมเนี่ยร่องรอยการจานนะครับนะใช้ใช้หมึกจานเนาะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับขุนแผนขี่หงพายหลวงพ่อกวยครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้เป็นของ เป็นอ่าหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อโบราณถือหม้อนะครับถือหม้อหลวงพ่อแฉ่งบางพัง นะครับหลวงพ่อแฉ่งบางพัง เนี่ย สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับผมว่าน่าจะได้พี่ราคานี้นะพี่นะเป็นราคาที่น่าใช้อย่างยิ่งนะครับเออเป็นราคาที่น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับแล้วก็พระคงพระคงนี้กูเก่าแน่นอน พี่ดูเนื้อพระคงดิพระคงองค์นี้ยังไงก็กูเก่าแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่นะครับกูเก่าแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงปู่จีนครับพี่เป็นพิมพ์แข้งหมอน นะครับหลวงปู่จีนพิมพ์แข้งหมอน แข้งหมอนแข้งเดิมแข้งธรรมชาติพี่นะหลวงปู่จีนพิมพ์แข้งหมอน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ชีไลอินโดจีน นะพี่ชินราชอินโดจีนนะครับสำหรับอินโดจีนอ่ะ คือมันมีความเก่านะครับแล้วเราดูถึงความเก่าเขานะครับชินราชอินโดจีนนะนะครับพี่พี่เราดูถึงความเก่านะครับพี่พี่อ่ะเราดูถึงความเก่าดูธรรมชาติพี่นะดูหน้าดูตาพี่นะหน้าเสาห้า นี่ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อดิ ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไงเนี่ยครับราคาสองร้อยคู่ละสามร้อยชีไล่โดจีนนะครับยังไงก็คุ้ม เนี่ยพี่ยังไงก็คุ้มวงนี้เนื้อแร่นะนะครับปิดตาสายใต้ นะพี่จ๋าปิดตาสายใต้ โอ้โหเนื้อแบบเนื้อออกจะโหดร้ายอะดูดิแบบโหดจัดองค์เนี้ย นะครับสุดๆสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับปิดตาสายใต้เนื้อแร่น่าจะเป็นอาจารย์เอียดเขาอ้อนะครับพระครูพักนี่พี่ดาวดาวหลวงพ่อพักอ่าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม สองสี่เก้าเจ็ด นะครับสองสี่เก้าเจ็ด สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเหรียญพ่อท่านคล้าย นะครับพี่พี่เหรียญพ่อท่านคล้ายที่ใช้ช้ำหน่อยโอ้โหแต่พุทธคุณยังคงเดิมพี่นะครับนะถึงจะใช้ช้ำหน่อยแต่พุทธคุณยังคงเดิม ธรรมชาติพระแบบนี้หาไม่เจอแล้วนะนะครับเออธรรมชาติพระแบบนี้นะดูดิแขวนใช้งานจริงอ่ะนะครับนะหาไม่ได้แล้วพี่ เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับนะโอ้โหเยอะ ช้ำๆแบบนี้นะพี่สุดๆจริงๆนะครับแล้วก็องค์นี้ เหรียญเสมาในบิดาเป็นเหรียญรูปทรงเสมาใหญ่นะครับของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับวันนี้สายหลวงพ่อไปไม่ควรพลาดเลยนะครับมีให้พี่ๆได้เลือกแบบหลากหลายองค์เลยนะครับอันนี้ก็ดูง่ายจริง เนี่ย เออดูง่ายจริงครับพี่นะมีหลากหลายแบบให้พี่ได้เลือกได้รับชมกันนะครับเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเป็นว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ชรูด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ชรูดพี่ดานนะโอ้ยกากเขาเรียกกากยายักษ์เนาะกากยายักษ์เม็ดมวลสารนะครับนะพี่จ๋าเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ทรงผลใหญ่ นะครับทรงผลใหญ่นี่เนื้ออ่าขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อจัดจ้าน นะครับพี่พี่เนื้อจัดจ้านจริงๆดูเนื้อได้เลยนะครับทรงผลใหญ่นะ ราคาสองร้อยคู่ละสามร้อยอ่ะสุดคุ้ม นี่สุดคุ้มเลยเนี่ย เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนี่พี่น้าบ้านกลางทรงผลใหญ่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ